สวัสดีครับ หลายคนก็อาจจะยังไม่รู้นะครับว่าปีนี้สถาบันพระบรมราชนกกระทรวงสาธารณสุข เข้าร่วมคัดเลือกของการสอบเข้าสถาบันเนี่ยผ่านระบบ TCAS นะครับของทปอ.ด้วย ซึ่งปกติ ปีก่อนหน้านี้ไม่มีการเข้าร่วมนะครับ ดังนั้นน้องๆจึงสามารถสมัครโดยตรงกับสถาบันได้ และยังสมัครหลักสูตรของมหาวิทยาลัยต่างๆ ในระบบ TCAS ควบคู่ไปด้วยได้เลยนะครับ ในปีนี้สถาบันพระบรมราชนกได้เข้าร่วมกับระบบ TCAS นั่นก็หมายความว่ารายละเอียดเรื่องหลักเกณฑ์การคัดเลือก และระบบการจัดการสิทธิ์ก็จะไม่ต่างกับมหาวิทยาลัยอื่นๆ ก็คือมีการรับตามรอบของระบบ TCAS และในรอบ 3 Admission ก็จะเลือกคณะที่สนใจได้ 10 อันดับ จากสถาบันทั้งหมดที่เข้าร่วมในระบบ TCAS เดี๋ยว ถ้าท่านผู้ปกครองนะครับพี่น้องอสมไม่เข้าใจระบบ TCAS ต้องให้ลูกหลานของท่านนะครับ มาฟังดูเขาจะเข้าใจเองครับ เพราะว่าเขามีระบบแนะแนวตอนอยู่ม.6 อยู่นะ ในปีนี้นะครับระบบ TCAS ปี 65 ของสถาบันพระบรมราชชนกที่จริงมี 2 ระดับคือป.ตรีกับหลักสูตร 2 ปีก็มีนะ แต่ถ้าเราจะใช้โควต้าของ ในการเรียนหลักสูตรพยาบาลศาสตร์เนี่ยเราจะต้องไปสอบในรอบที่ 2 ก็คือรอบของโควต้านะครับ รอบโควต้าหลักสูตรที่จะรับเนี่ยก็คือมีคณะเดียวนะที่รับโควต้าของบุตรหลานอสม นั่นก็คือคณะพยาบาลศาสตร์หลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต เดี๋ยวลองไปดูนะครับ ในรอบที่ 2 โควต้าเขาเปิดรับสมัคร ระหว่างวันที่ 21 ถึง 31 มีนาคม 2565 รับเฉพาะม.6 นะครับ มี 3 โครงการ แต่โครงการที่เกี่ยวกับโควต้าบุตรอสมเนี่ยก็อยู่ในโครงการแรก ชื่อว่าโครงการอสม หรือบุตรอสม รับจังหวัดละ 2 คนนะครับ แล้วก็รับเฉพาะคณะพยาบาลศาสตร์นะครับ ชี้แจงให้บุตรหลานทราบนะครับว่ารับเมื่อไหร่ แล้วก็รับจังหวัดละ 2 คน เฉพาะคณะพยาบาลศาสตร์ ทีนี้เกณฑ์การรับสมัครในหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตเนี่ย คะแนนเฉลี่ย GPAX 5 เทอมก็ต้องมากกว่า 2.75 แล้วก็ GPA กลุ่มสาระวิชาวิทยาศาสตร์ ก็คือดูคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษด้วยนะ วิชาละมากกว่านะครับเกรดเฉลี่ยเนี่ย 2.50 นี่คือเกณฑ์การรับสมัคร เดี๋ยวจะให้ดูนะครับไทม์ไลน์ การรับสมัครโควต้าในรอบที่ 2 ใช้คุณสมบัติเฉพาะนะครับหรือโครงการร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐเอกชนและมูลนิธิต่างๆ ทุกท่านดูรอบ รับสมัครเนี่ย 21 ถึง 31 มีนาคม 65 ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบสัมภาษณ์นะครับ 21 เมษายน 2565 แล้วก็ส่งผลตรวจร่างกายสอบสัมภาษณ์ 27 เมษายน 2565 ประกาศผลการคัดเลือก 29 เมษายน 65 ยืนยันสิทธิ์ 4-5 พฤษภาคม 65 สละสิทธิ์ช่วงที่ 2 ก็คือ 6 พฤษภาคม 65 ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้าศึกษาก็คือวันที่ 9 พฤษภาคม 65 เพราะฉะนั้น ถ้าพี่น้องอสมฟังไม่เข้าใจนะครับ เพราะว่า อาจจะด้วยวัยนะ ก็ท่านก็คุยกับลูกแล้วก็ เล่าให้ลูกฟังหรือให้ลูกฟังคลิปนี้ก็ได้นะครับ แล้วเดี๋ยว วิธีการสมัครก็คือเว็บไซต์ในการสมัคร TCAS65 ผมก็จะแนบไว้ในด้านล่างของคลิปนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ แล้วก็บอกต่อกันไปนะ เพราะว่าอย่างน้อยเราเป็นลูกหลานนะครับ คนทำงานโควต้าบุตรอสม เรียนพยาบาลศาสตร์ กลับมาก็รับใช้กระทรวงสาธารณสุขนะครับ ขอบคุณนะครับที่ท่านกรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ